เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปเดี๋ยวได้ไปปล่อยปล่อยยุ่งก่อน
ไปไป
ปล่อยยุ่งก่อนปล่อยยุ่งก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าๆนะคะ วันนี้เราไปใส่บาตร
โอ้
กับพี่เอสพี่เอสมาถึงแล้วนะคะ
ย
แต่เช้าเลย
สวัสดีค่ะ
ไป ฮะ
ไปไปไปออกออกไปถนนไป
มีชัย
รู้หรือเปล่าว่าเป็นตัวโตแล้ว
ย่านเขาบ่ให้ไปนำ <laughs> มีชัยย่านเขาบ่ให้ไปนำแต่เห็นอยู่บ่เศร้าอยู่ ไปใส่บาตรยามเช้ากันจ้า สวัสดียามเช้าๆนะคะ ไปใส่บาตรกันจ้า
เมื่อกี้มารอพระเนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้พระไม่ได้เดินทางโน้นเพราะเขาปิดเขาปิดรั้วนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ แอดค่ะ มาถึงเมื่อไหร่ มาถึงเมื่อตะกี้ค่ะ วันนี้มาถึงช้ารถติดค่ะ ช้ารถติด ค่ะรถติดยาวมากที่โคราชติดยาวเลย
เราใส่บาตรนะคะ
ยาวกลับวันไหน
ยามเช้าเช้า
วันที่สามสิบค่ะ
โอ้ยอันนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนพระอาจารย์บ่ท่านมาเลย
ก่อนพระยังไม่มา
อาจารย์ยังไม่มา
วันนี้หมอกหลายเย็นแห้ง
เย็นแห้ง
หมอก ไหลลงมาซำน้ำ
อืม
เปียก
<laughs> มีใช่ เป็นหยังเป็นจังได ยันเขาบ่มานำยันเขาบ่ให้มานำ
อะไรคะ เรียกอะไรเรียกอะไร
<laughs> ยันเขาบ่ให้มานำ
เรียกอะไร บ้านเฮาคือสิว่ามีคนมาดอกปีนี้ปีใหม่ แม่หนึ่งเพิ่นก็มาไปเหมือนนั่นเอง
รอพระอาจารย์อยู่นะคะถ่าก่อนถ่าก่อน
อันนี้ส้ม ส้มนี้ของพระ
อืม
ส้มนี้ของพระ ส้มนี้ของพระ
อืม
ของหนูเด้
อืม
ของหนูใจเย็นเย็นดิ อืม
อืม
ตัวนี้ไม่มีน้ำตาใช่ไหม
เสียงอ่อนเสียงหวานอยู่ โอ้ยท่าคันไหม คันอีกแล้ว คันจิ้มเนาะ
อะไร
มันก็สิ
อะไรอ่ะ
อันนั้นล่ะมันก็ นี่เนาะ จักปีล่ะ
เจ็ดปีสิเข้าแปดปีแล้ว
อ๋อ
เป่ามันอยู่
เป็นน้องปีใหม่ติ
แม่น
น้องที่ปีสองน้องสองปีไหม ที่ปีเป็นสาว
ตาง เฮ็ดงานดี
ตัดจักเที่ยไปนี่
หยังล่ะท้องเป็นหวัด
หางเพิ่น อันนั้นก็ปีกว่าแล้วนั่นบ่ทันได้ตัดอยู่นี่น่ะ เดี๋ยวสิให้เขาตัดออกอยู่
ไม่ไป มามามาไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวงหวงหวง บ่อยากบ่อยากไป
ไม่ไปอ่ะไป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 พี่แอดไปด้วยไป
<laughs> เข้าไปทำไม เข้าไปทำไมออกมา มีชัย <laughs> อย่างน้ำกุน
ไป หลวงหลวงพ่อมาแล้วปะ มาใส่บาตรก่อนครับ
ใส่บาตรก่อนเร็วเร็ว มา
อุ้มบอกอยากเล่น อุ้มมาใส่บาตรก่อนมาเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นมาเร็วมา มาเร็วมาหลวงพ่อมาแล้วมาเร็วพระอาจารย์มาแล้ว มาเร็วมามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมาเร็วมาเร็วกระโดดข้ามเลย
<laughs> โอ้ย มามามาใส่บาตรเร็วๆ พระอาจารย์มาแล้ว อ่ามามามา โอ้ยเย็น แห้งสายมาแห้งเย็นแห้ง <laughs> ยิ่งสายยิ่งเย็นเลยนะคะ ใส่บาตรยามเช้าๆนะคะ เอาบุญมาฝากจ้า
มันสิหยัง
หนักหนักหน่อยนะคะ
พ่อมาแฟน
เสียงดีแท้ฮะ
ใส่บาตรยามเช้าๆนะคะ
เสียงดีแท้อุ้ม โอ้หนา
นั่งลงนั่งลงนะ
ไหน
สาธุ
เหมือนนั่งอยู่ในดงมด
อะไร
ยับออก
อ่าหันนั่นได้อ่ะอะไร อ่ารับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุโนสุขัง
ทานาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวาทานทิอายุวโนสุขังภะลัง
<laughs> สาธุ
เล่นเอาไหม ไปเล่นไปไปเล่นไปเล่นไปเล่น มด
ชวนกันไปใส่นั่นฮะ
เฮ้ย
สิชวนกันไปใส่นั่น
ไปเล่นไปเล่นอุ้มบอกขอเล่นก่อน
อืมเอิ้นคุณนายมาเร็ว
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
โน้ คุยนะคะ คุยไม่หยุดเลย คุณตลบเลย ไงทวน
เฮ้ย
ไปใช้นั่น เฮีย
เฮ้ย
เจ้า
เฮ้ย
ดุดป่าไปแล้ว
เฮ้ยมา มาสิไปใส่เฮ้ย
ปลาแตกแล้วมามามา เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้ยหมุดปลาไปทั่วทิพย์ทั่วเดียน <laughs>
ไปไปไป
ปะปะปะ
เออ มา
อุ้มจะมานี่ มาไม่ได้ทางเนี้ยเหยียบท่อหรือเปล่า มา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 ทางนี้มา มานี่มานี่เอาเขาไปทางนู้นละ อุ้มพ่ออุ้มปล่อยเลยไม่ต้องไปเกี่ยวอุ้มปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลยแล้วพ่ออุ้มค่อยค่อยค่อยจับเอาเอง
<laughs> โอ้ยโอ้ยอย่าตีกันอย่าตีกัน
อุ้มมาเร็วอุ้มมาเร็ว
ไปไปไปมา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 ตังตังตัง ตังมานี่
ไปตามทาง
มานี่มานี่มานี่
สิไปหา
ตังค์ตัง
สิตีกัน
มา
ทั้งพี่เขาสิหยอกกัน
อ๋อห่วงตัง
เออห่วงตังเขา
ทองเขาหยอกเมื่อก่อนนะตอนทองมาใหม่ๆอะทองก็อย่างนี้แหละไล่งับตังตลอด อุ้มก็เป็นห่วง
ต้องเอาตังไปนะ
ตังเดินไม่ได้เมื่อก่อนนะทองจะงับขา
ไปแล้ว ท้องคึกคักอากาศดี ห่วงคุณนาย ใส่บาตรแล้วก็กลับบ้านจ้า ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ